นี่มันจุ่มหมอนกครับหมอนกหมอนกเสียนหมอนกครับ น้อย โอ้กลงนาเลยครับก็ไปครับ นกก็ยัง นกครับขึ้นอยู่ ขึ้นเลยเจเนอ เนี่ยจัดจัดกันเลยโอ้เต็มจอเลยลุงจัด เออ
คิดเลยอย่างนี้
ขึ้นแล้ว
ยังไม่เลย
มัน ตรงตาจริงนะแต่วันนี้ก็ มือท่านอย่างนี้นะครับไม่ได้กินที่วันนี้ <laughs> ไม่จังไม่อยากกินครับไม่ดื่มครับ หมึก <laughs> มือท่าน ครับ โอ้ขึ้นดีครับแล้วจะเกิดตรงหัวแล้ว ไปแล้วไปแล้วก็นั่นไปลุ่มนี่นะ ขึ้นดีจานครับรุ่นนี้ครับอันนี้เป็น ตาไรแล้วพูดได้ครับ ไม่ได้กินดีครับท่านน้องๆมาเลยนะครับ บางเย็ดบางวัดมาเลยนะครับบางเย็ดบางวัด <laughs> รวยไหมครับ <laughs> มือท่านเลยครับบางเย็ดบางวัดเด้อมาเลยจักดี จังกุ้งมาเลยกันครับ <laughs> หมอนกตัวนี้ครับ ลุ่มหนึ่ง หกโมงเย็นเลยยังขึ้นอยู่เลย นี่ครับคุณจักคุณจักครับ เต็มโจ้เลยครับเลยตอนนี้โอ้โหรอดด้วย
บ้านเลยบ้านเลย
เออ กี่ครับ
เล็กนู้นเอ๊ะไม่เลย
โอ้นู่นขึ้นไปแล้วโอ้โห โอ้ขึ้นไปนู่นแล้วครับ น้อยใต้ใต้เย็นครับว่าไปครับ ผมมือท่านไม่ได้กินดีครับ ท่านบ้าเว้ยผมไม่เหน่งเลยมือ โอ้ โอ้แค่มาแล้วนี่ครับใต้ลูกนกนี่ครับ ขึ้นที่จานครับ โอ้ โอ้ขึ้นไปแล้วครับโอ้ มินหนิงมากนะ มินหนิงเอ้ยเลยเลย <laughs> ว่าปืนบ้านนี่ครับเบาเบาเบาปีกธรรมดาครับแต่ว่าโอ้ <laughs> เล่เล่ก่อนจักเอ้ยเล่ก่อนสิครับไอ้ก่อนจักเอ้ยเล่ก่อน
ก็
รู้นะรู้นะก่อนจักเต็มจอเลยเอ้ยเล่
บ้านเลย
โอเคครับวันนี้ทำมาได้ครับโอ้ โอเคครับปีคลิปก่อนครับว่าไปยับไปฮะยาเกมบีโก้ครับบีไม่ใหญ่ไม่ใหญ่พวกโก้กับบีโก้ไอ้เบนครับโอ้ โอ้อย่างแตกไปเลยตีห้าตีหกแล้ว นี่กำแล้วโอ้ขึ้นไปแล้วลาวนู่น นู่นเล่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 
เตะกันเลยเหรอ อืมอีเตียงเลยอ่ะ
โอ้โหเนี่ยตีออกเลยเตียงแล้ว
เล่นเลยเตียง
ไม่เล่นก็ไม่เล่นไม่เล่น นี่ก็ไปกับจันกับไม่ได้กินดี คือเหนื่อยครับ
อืม
ขึ้นด้วยบางเย็ดบางมาเด้อจังกูงือ หมดตามตัดดุนนี่ โอ้แค่ไม่ได้เดี๋ยวไปหาไอ้นู่นเลยอ่ะ มันมั่วก็อิดตัวนี้ <laughs> เริ่มขึ้นนี่นี่ โอเคครับพี่คลิปครับขอบคุณทุกท่านครับโอ้แล้วตาไรแล้ว